สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับชุดอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับกับรถ toyota fortuner ปี 2012 นะครับในงบ 24,900 นะครับวันนี้ผมจัดให้เลยนะครับเป็นชุดลำโพง และ power amp แล้วก็ sub box เป็นของแบรนด์ Massive ทั้งชุดนะครับเป็นสินค้าแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ Interbrand นะครับตัวนี้เป็นสินค้า แบรนด์ USA ด้วยนะครับแบรนด์ Massive นะตัวนี้มีใบรับประกันแล้วก็มีคู่มือมาให้ชัดเจนนะครับ ลำโพงชุดแยกชิ้นนะคู่หน้านะตัวนี้ก็ใช้เป็นของแบรนด์ Massive รุ่น TOY 6K นะครับตัวนี้เป็นลำโพงที่ออกแบบมาตรงรุ่น Toyota โดยเฉพาะนะครับโครงสร้างเนี่ยออกแบบมาเพื่อยึดเข้ากับ รูเดิมของ Toyota นะครับแล้วก็กล้วยนะครับเป็น Kevlar แท้นะเป็นลำโพง phase plug ขอบ surround นะครับเป็นขอบยางซิลิโคนนุ่มพิเศษนะครับมีประเก็นนะที่จะป้องกันอากาศรั่วไหลด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับส่วนพื้นผิวนะครับที่จะสัมผัสกับเหล็กนะครับก็จะมีฟองน้ำนะรองไว้รอบตัวลำโพงนะครับเพื่อป้องกันอากาศรั่วไหลแล้วก็อาจจะเกิดการสั่นคลางของ พลาสติกได้นะครับตัวนี้ก็ออกแบบมาดีมากนะครับแม่เหล็กขนาดใหญ่นะแบรนด์ Massive นะครับติดตั้งแทนที่ลำโพงเดิมที่ประตูหน้านะครับ ส่วนลำโพงเสียงแหลมนะครับตัวนี้งานดีมากนะครับเป็นกรวย Mylar แท้นะครับแม่เหล็กนีโอนะก็จะติดตั้ง พร้อมกับหูช้างตรงรุ่นนะครับที่เราจะถอดหูช้างเดิมออกมาเปลี่ยนเป็นหูช้างใหม่แล้วก็เจาะฝัง tweeter เข้าไปแบบนี้นะครับในชุด tweeter นะครับก็จะมีชุดกรองเสียงนะตัวนี้ก็จะทำหน้าที่นะกรองเสียงนะเพื่อทำให้ tweeter หรือเสียงแหลมเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนลำโพงคู่หลังนะครับตัวนี้เป็นลำโพง 6.5 นิ้วแบบตรงรุ่นนะครับเป็นของแบรนด์ Massive ซีรีส์เดียวกันนะครับรุ่น TOY 6X นะครับนี่เป็นลำโพง 2 ทางนะกรวย Kevlar แท้นะครับแล้วก็ขอบ surround เป็นขอบยางซิลิโคนนุ่มพิเศษนะครับมีประเก็นด้านหน้านะครับกันอากาศรั่วไหลนะแหลม soft dome นะครับขนาด 1 นิ้วแม่เหล็กนีโองานดีมากนะครับแบรนด์ Massive แม่เหล็กขนาดใหญ่นะติดตั้ง แทนที่ลำโพงเดิมที่ประตูหลังได้อย่างลงตัวนะครับยึดน็อตเข้ารูเดิมเลยนะครับในชุดนะครับก็จะมี power amp นะตัวเล็กจิ๋วกำลังขับสูงนะครับของแบรนด์ Massive รุ่น BLX 44 นะตัวนี้มีกำลังขับ ถึง 120 วัตต์คูณ 4 นะครับของแบรนด์ Massive เป็น power amp Class D 4 Channel นะครับตัวเล็กกระทัดรัดติดตั้งง่ายนะครับก็จะติดตั้งไว้ใต้เบาะฝั่งขวานะครับกับ power amp ตัวเล็กจิ๋วตัวนี้กำลังขับสูงด้วยนะครับ ในชุดก็มี sub box นะครับขนาด 10 นิ้วของแบรนด์ Massive นะติดตั้งไว้ใต้เบาะฝั่งซ้ายนะครับ ก็มีช่องต่อสายแล้วก็ช่องตัดแบ่งความถี่ปรับเพิ่มลดเสียงนะครับช่องเสียบสายสัญญาณต่างๆ ทำมาดีมากนะครับกับ Massive รุ่น BOOM 10 นะครับตัวนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ Interbrand นะครับ ทั้งชุดยกเซตนะครับจัดให้แบบตรงรุ่นนะแล้วก็สามารถใช้กับ front เดิมรถได้นะครับติดตั้งลงตัวนะโดยไม่ดัดแปลงสภาพเดิมรถนะครับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับสนใจก็สามารถจะเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าหรือเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีนะครับ